สวัสดีครับ ผมคุณครูธนนท์นะครับ เป็นคุณครูสอนวิชาคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนเอกอโยธยานะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการใช้งานโปรแกรม Zoom Meeting นะครับ แบบไม่ต้อง Sign In นะครับ ทีนี้ก็จะเกิดคำถามใช่ไหมครับว่า Sign In กับไม่ Sign In เหมือนหรือแตกต่างกันยังไง ผมจะขออธิบายอย่างนี้นะครับ ใครที่เหมาะจะ Sign In นะครับ คนที่จะต้อง Sign In นั่นคือคนที่จะต้องเป็น host เป็นวิทยากรหรือเป็นคุณครูผู้สอนนะครับ อันนี้จำเป็นต้อง Sign In นะครับ เพราะการ Sign In จะเป็นการสร้างบัญชี Zoom ขึ้นมานะครับหนึ่งบัญชีนะครับ ในบัญชีนั้นเราจะมี Meeting ไอ ดี นะครับ ซึ่งเจ้า Meeting ไอ ดี เนี่ยซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะใช้ในการเปิดห้องในการอบรมหรือเรียนออนไลน์นะครับ ครับสำหรับนักเรียนนะครับ ผู้เข้าไปเรียนอย่างเดียวนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้อง Sign In ก็ได้นะครับ เพียงแต่ Join Meeting เข้าไปเรียนหรือเข้าไปร่วมอบรม ครับวันนี้ผมจะแนะนำวิธีการเข้าเรียนโดยไม่ต้อง Sign In นะครับ ทั้งบน พี ซี และโทรศัพท์มือถือครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับลำดับแรกนะครับ ผมจะแนะนำการเข้าร่วมประชุมหรือเรียนออนไลน์นะครับ โดยผ่าน พี ซี หรือโน้ตบุ๊กนะครับ แบบไม่ต้อง Sign In นะครับ หลังจากเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ เราจะสังเกตแถบสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ เขียนว่า Join a Meeting นะครับ สังเกตแถบตรงนี้นะครับ จะมีแถบ Join a Meeting ขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกที่แถบ Join a Meeting ตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับ หลังจากที่เราคลิกแถบ Join a Meeting ขึ้นมาแล้วนะครับ จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ หน้าต่างนี้นะครับ ตรงหน้าต่างนี้นะครับ ให้เราทำอยู่สองส่วนนะครับ ส่วนแรกคือส่วนด้านบน ด้านบนตรงนี้นะครับ ให้เรากรอก Meeting ไอ ดี ของคุณครูผู้สอนหรือวิทยากรที่เปิดห้องอบรมหรือเรียนออนไลน์นั้นนะครับ ช่องที่สองนี้ผมแนะนำให้กรอกชื่อนามสกุลเป็นภาษาไทยนะครับ เนื่องจากครูผู้สอนหรือวิทยากรก็จะได้รู้ว่าใครเข้ามาเรียนในห้องหรืออบรมกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูตัวอย่างการกรอกเลยนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Meeting ไอ ดี นะครับ ของวิทยากรหรือคุณครูผู้สอนนะครับ ก็กรอกตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นช่องที่สองนะครับ ก็ให้กรอกชื่อนามสกุลเป็นภาษาไทยนะครับ หลังจากที่กรอกทั้งสองส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ให้กดจอยได้เลยครับ ครับ หลังจากที่เรากดจอยแล้วครับ โปรแกรมก็จะพาเข้าสู่การกรอก Password นะครับ หรือ Passcode นะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่วิทยากรเป็นคนกำหนดนะครับ อ่าแล้วก็กรอกไปได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากกรอก Password แล้วหรือ Passcode แล้วนะครับ ก็ให้กด Join Meeting ได้เลยครับ ครับ หลังจากกด Join Meeting แล้วนะครับ ระบบ Zoom Meeting นะครับ ก็จะพาเข้ามาสู่ห้องเรียนออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ทีนี้มันมีทริคอยู่นิดนึงนะครับ ก็คือ เจ้า Zoom ออนไลน์เนี่ยระบบนะครับจะถามว่าให้เราเนี่ยจอยเข้าร่วม Join with Computer Audio ตรงนี้ไหมก็คือหมายความว่าต้องการจะให้ให้โปรแกรมนะครับ ใช้เสียงของคอมพิวเตอร์นี้ใช่ไหม ให้เราคลิกที่ Join with Computer Audio ตรงนี้ได้เลยนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเรายังไม่ติ๊ก Join with Computer Audio ตรงนี้นะครับ ที่มุมซ้ายล่างจะเป็นรูปหูฟังนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ภายหลังจากที่เราคลิกที่ Join with Computer Audio แล้วนะครับนะครับ ตรงมุมซ้ายล่างนะครับ จากรูปหูฟังจะเปลี่ยนเป็นรูปไมโครโฟนนะครับ ตรงนี้ก็แสดงว่าเราได้เข้าร่วมมาอยู่ในห้องประชุมหรือห้องเรียนออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นวิธีการ Join Meeting แบบไม่ Sign In นะครับสำหรับคนที่ใช้โน้ตบุ๊กหรือ พี ซี นะครับ ครับ ต่อมาเรามาดูวิธีการ Join Meeting นะครับ ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ โดยไม่ต้อง Sign In นะครับ ครับเมื่อเราเปิดแอปพลิเคชัน Zoom ในโทรศัพท์มือถือของเราแล้วนะครับ ก็โทรศัพท์ก็จะพาเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ สังเกตที่ปุ่มแถบสีฟ้าตรงนี้นะครับ จะมีปุ่ม Join a Meeting ตรงนี้นะครับ ให้คลิกที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ครับ หลังจากที่เรากด Join a Meeting แล้วนะครับ โทรศัพท์ก็จะพาเข้ามาสู่หน้าการกรอกอยู่ สอง ส่วนนะครับ ส่วนแรกนะครับเรียกว่า Meeting ไอ ดี นะครับ ตรงนี้นะครับก็ให้กรอก Meeting ไอ ดี ของคุณครูผู้สอนหรือวิทยากรได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนในส่วนที่สองนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นค่าเริ่มต้นหรือค่า default นะครับ ตรงนี้จะสังเกตได้ว่าจะเป็นยี่ห้อหรือรุ่นของโทรศัพท์มือถือของแต่ละคนนะครับ ตรงนี้ให้แก้ชื่อรุ่นโทรศัพท์มือถือนะครับ เป็นชื่อนามสกุลของตัวเองนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะครับ ครับ ในส่วนด้านบนแถบด้านบนก็ให้กรอก Meeting ไอ ดี นะครับส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็ให้กรอกเป็นชื่อนามสกุล หลังจากที่เราลบชื่อรุ่นโทรศัพท์แล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นชื่อนามสกุลของตัวเองนะครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม Join ได้เลยครับ เมื่อเรากดปุ่ม Join และโทรศัพท์ก็จะพามาในส่วนของหน้าของการกรอก Password หรือ Passcode ตรงนี้นะครับ ครับ ในส่วนหน้าของการกรอก Passcode หรือ Password ตรงนี้ก็กรอก Passcode หรือ Password ที่วิทยากรหรือคุณครูผู้สอนเป็นคนกำหนดตรงนี้ได้เลยนะครับ ตามตัวอย่างนะครับ ครับ หลังจากเรากรอก Password หรือ Passcode เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คลิกปุ่มโอเคตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราคลิกปุ่มโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบ Zoom ก็จะพาเราเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์หรือห้องประชุมทางไกลเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่มันมี trick อยู่นิดนึงนะครับ ให้สังเกตที่มุมซ้ายล่างนะครับ ตอนนี้จะเป็นรูปหูฟังอยู่นะครับ ให้ทุกคนคลิกที่ Call over Internet ตรงนี้นะครับ ครับ หลังจากที่เราคลิกที่ปุ่ม Call over Internet แล้วนะครับ รูปหูฟังก็จะถูกเปลี่ยนเป็นไมโครโฟนนะครับ ก็แสดงว่าตอนนี้นะครับเราเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ หรือการประชุมทางไกลเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสำหรับการเข้าใช้งานโปรแกรม Zoom Meeting นะครับ แบบไม่ต้อง Sign In นะครับ มันจะมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าวิทยากรหรือคุณครูผู้สอนนะครับ ส่งลิงก์ ไปให้นะครับ เราไม่สามารถที่จะคลิกลิงก์เพื่อเข้าสู่ห้องประชุมทางไกลหรือห้องเรียนออนไลน์นั้นได้นะครับ เนื่องจากเราไม่ได้ Sign In นะครับอ่าก็จะใช้วิธีการอย่างที่แนะนำไปนะครับ คือให้เราทราบ Meeting ไอ ดี ของวิทยากรหรือคุณครูผู้สอนนะครับ และหลังจากนั้นทราบสิ่งที่จะต้องทราบต่อมาก็คือเรื่องของ Password หรือ Passcode ของวิทยากรนะครับ และที่สำคัญคือเราต้องทราบ ช่วงเวลาที่วิทยากรหรือคุณครูผู้สอนท่านนั้นเปิดห้องนะครับ และก็ให้ใช้วิธีการเข้า Join Meeting แบบไม่ต้อง Sign In แบบนั้นก็ได้นะครับ เนื่องจากที่มาแนะนำการใช้งานโปรแกรม Zoom แบบไม่ต้อง Sign In นะครับ ก็เพราะว่าเกิด ก็เพราะว่าบางท่านอาจจะเกิดปัญหานะครับ จำอีเมลไม่ได้ ลืม password อีเมลอะไรต่างๆ นานานะครับทำให้เป็นอุปสรรคต่อการเรียนนะครับ ก็เลยมานำเสนอวิธีการเข้าเรียนออนไลน์แบบไม่ต้อง Sign In ในที่นี้นะครับ วันนี้คุณครูธนนท์ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ วันนี้คุณครูธนนท์ก็ขอจบทริคเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ